อร่อยกับผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม วันนี้เรามีเมนู
คุกกี้หมวกมาดามมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ร่อนแป้งอเนกประสงค์ตรากบ ผงฟู และเกลือป่นเสริมไอโอดีนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ตีเนยสดชนิดเค็ม น้ำตาลทรายแดง และน้ำตาลไอซิ่งให้พอเข้ากัน เติมไข่ไก่ ตามด้วยส่วนผสมแป้ง ตีต่อจนส่วนผสมเข้ากันดี รีดแป้งคุกกี้เป็นแผ่นบาง กดด้วยพิมพ์วงแหวนรูปดอกไม้ และกดด้วยพิมพ์วงแหวน วางคุกกี้ทรงดอกไม้ลงบนถาดอบ จากนั้นวางคุกกี้กลมบนพิมพ์ที่เตรียมไว้ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ สี่ร้อย องศาฟาเรนไฮต์ นานประมาณ สิบถึงสิบสอง นาที หรือจนกระทั่งสุกดี วางสับปะรดกวนลงตรงกลางชิ้นคุกกี้ทรงกลม ประกบด้วยคุกกี้ทรงดอกไม้ บีบขอบข้างด้วยช็อกโกแลตละลาย ตกแต่งด้วยลูกปัดน้ำตาล ไข่มุกและดอกไม้ให้สวยงาม จัดใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู คุกกี้หมวกมาดามแค่มีผลิตภัณฑ์ ที เอฟ เอ็ม ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วล่ะค่ะ